ลืองคือเขตห้ามเข้านะฮะใครเข้ามานี่ ระวังไฟฟ้าช็อตนะฮะที่รั้วนี่มีกระแสไฟฟ้า สิบแปด โวลต์ไหลอยู่ตลอดนะฮะถ้าท่านใดจับหรือลูกหลานท่านจับเนี่ยระวังจะโดนดูดนะฮะเพราะว่าของที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนี้ราคาทั้งหมดเฉียดล้านครับใจเย็นๆนะฮะอย่าให้ลูกหลานท่านมุดเข้ามาเด็ดขาดนะฮะเพราะว่าถ้าของเสียหายนี่ผมไม่รู้จะไปเรียกค่าเสียหายจากใครนะฮะ แล้วก็ระวังทางด้านซ้ายมือด้วยครับทางรั้วฝั่งนี้นะฮะมันมีเครื่องทำควันอยู่นะครับควันนี้สูดเข้าไปมากๆไม่ดีนะฮะอันตรายเป็นอันตรายต่อลมหายใจถ้าจะดูจะหลบแดดให้แนะนำไปทางนู้นดีกว่านะฮะเพราะทางนี้มีเครื่องทำควันอยู่ถ้าไม่เชื่อแล้วปล่อยให้ดูสักปี๊ดหนึ่งนะเขาจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง อ่าเห็นไหมฮะควันมันเยอะแล้วมันอันตรายนะฮะ อ่าหลบหลบหลบมาหลังหลังเส้นเหลืองหน่อยฮะ นะฮะจะไม่ปล่อยก็ไม่ได้นะฮะมันเป็นพ็อปที่สำคัญนะฮะมันเหมือนบ้านเมืองกำลังไฟไหม้อยู่ อ่านั่นขึ้นไม่ได้แล้วไงลื่นหญ้าครับหญ้านี่มีอุณหภูมิเปียกชื้นนะฮะ สงครามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครปรารถนามันแต่มันก็เป็นสิ่งที่น่าหลงไหล ส่วนตัวที่ผมชอบ